สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับมีสื่อในอังกฤษเนี่ยมีการแฉการบริหารงานทางด้านกีฬาของตระกูลเกลเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นการบริหารงานทางด้านกีฬาซึ่งเราทราบกันดีครับว่าเกลเซอร์เนี่ยก็เป็นเจ้าของทีมเทมป้าเบย์บัคเคเนียนะครับโดยที่สื่อเนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นของต้นสังกัดนี้ได้มีการออกมาอ้างครับว่าห้องล็อกเกอร์ของพวกเขาเนี่ยไม่มีความสะอาดเอาเสียเลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นรบกวนอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงห้องอาบน้ำก็มีปัญหาเรื่องของแมลงเต็มไปหมดนะครับขณะเดียวกันห้องซาวน่าก็มีเชื้อราเต็มไปหมดเช่นเดียวกันนอกจากนี้เวลาครอบครัวของนักแข่งเนี่ยหรือผู้เล่นเนี่ยมารับชมก็ไม่มีห้องรับรองที่เหมาะสมกับครอบครัวที่ตามมาเชียร์ด้วยนะครับโดยที่โจเอล เกลเซอร์ครับได้รับคะแนนเพียงแค่6เต็ม10เท่านั้นในการสำรวจเรื่องของการลงทุนของเจ้าของทีมที่ห่วยแตกที่สุดใน NFL นะครับรั้งอยู่อันดับที่ 29 จากทั้งหมด 32 รายนะครับนี่คือข้อมูลจาก The Mirror ครับสื่อของอังกฤษที่มีการแชร์กันออกมาครับมันก็สามารถโยงไปที่การเป็นเจ้าของทีมของสโมสรแมนยูด้วยที่มีความคล้ายกันแมนยูสนามการแข่งขันหลังคารั่วแล้วก็ห้องน้ำผุพังนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกเละเทะนะครับต้องซ่อมแซมโดยด่วนสนามซ้อมไม่ได้มีการอัปเกรดให้ทันสมัยเพิ่มขึ้นนะครับล้าหลังนะฮะแล้วก็มีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าทั้งทางฝั่งของเทมป้าเบย์บัคเคเนียแล้วก็สโมสรแมนยูมีความคล้ายกันสะท้อนให้เห็นเรื่องของการบริหารงานเบื้องหลังของเจ้าของทีมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าทางฝั่งแมนยูเนี่ยทางเซอร์จิมเข้ามาแล้วจะดีขึ้นในทิศทางแบบไหนกันบ้างนะครับข้อมูลเรื่องแรกก็ตามนี้นะครับและในส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ขององเดร โอนาน่าครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมายอมรับนะครับว่าในช่วง 6 เดือนแรกกับการย้ายมาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นอย่างมากเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าผมรู้ว่าผมเป็นผู้รักษาประตูแบบไหนผมต้องใช้เวลาราวๆ 6-7 เดือนเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่เพื่อเล่นให้ดีแต่เพื่อมีเรื่องของความมุ่งมั่นที่ดีขึ้นหรือรู้สึกดีขึ้นนั่นเองมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับตัวผมเป็นอย่างมากตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องยากที่ผมจะรู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านเพราะเหตุผลหลายข้อพอสมควรอีกทั้งยังเป็นประเทศใหม่อีกด้วยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับสำหรับผมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชีวิตที่ลงตัวนะครับมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะแสดงมันออกมาโอนาน่ากล่าวต่อนะครับว่า บางครั้งคุณพบกับสถานการณ์อันยากลำบาก ผมพบกับช่วงเวลาราวๆ 6-7 เดือนที่ยากลำบากกว่าผมจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่แปลกมาก ผมก็ไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเหมือนกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีให้ผมได้เรียนรู้ เพราะผมเนี่ยได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างตลอดช่วงเวลานั้นนะครับ ซึ่งการเล่นในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มในอีกหลายเดือนถัดมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัว แล้วก็ได้เรียนรู้เรียบร้อยแล้ว และผมพร้อมเดินหน้าต่อไป และพยายามมีความสุข นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ โอนาน่ายังได้มีการกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่คอย support ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่เลวร้ายนั่นเองนะครับ เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ออกมานะครับว่าเพื่อนร่วมทีมของผม นักเตะภายในทีม พวกเขาย้ำเตือนผมเสมอว่าผมคือใคร แล้วก็ผมคือผู้รักษาประตูแบบไหน และผมย้ายมาสโมสรนี้เพื่ออะไร พวกเขาบอกกับผมว่านักเตะบางคนต้องใช้เวลาราวๆ2 ปี บางคนใช้เวลาราวๆ6 เดือนนะครับ และบางคนไม่ต้องใช้เวลาเลย ซึ่งโอนาน่ามีบุคลิกที่จะสามารถพลิกสถานการณ์ดังกล่าวได้ พวกเขาเชื่อมั่นในตัวผมโดยเสมอนะครับ แล้วก็บอกกับผมตั้งแต่แรกๆว่านายมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มันขึ้นอยู่กับเวลานั้นก็คือเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง ภาพรวมนะครับผมมีความสุขมากโดยเฉพาะกับแฟนบอล แฟนๆดีกับผมมาก แม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมได้แค่ขอบคุณพวกเขาเท่านั้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่โอนาน่าก็แสดงความคิดเห็นออกมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ และสำหรับกระแสข่าวเกี่ยวกับผู้จัดการทีมรายใหม่นะครับที่มีการเล่นกระแสข่าวกันออกมาล่าสุดนะครับตามรายงานจากนักข่าวของ The Guardian ครับอย่างจาคอบสไตเบิร์กเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเน้นย้ำเรื่องของโรเบโตเดเซบี้นะครับกุนซือของทางไบรตันที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงการไปคุมทัพบิ๊กทีมในช่วงซีซั่นหน้านะครับหนึ่งในทีมที่ว่ากันว่าสนใจการดึงตัวเดเซบี้เข้ามาคุมทัพก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับถ้าเกิดทางแมนยูมีการไล่เอริก เทนฮากออกจากตำแหน่งกุนซือของแมนยูหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข้อมูลออกมาจาก Sky Sports โดยปีเตอร์ฮอลล์มีการระบุออกมาครับว่ากราแฮมพอตเตอร์ก็ยังเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อนะที่เชื่อในว่าทีม Ineos กำลังพิจารณาเรื่องของการดึงเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่เอริก เทนฮากแล้วก็ถ้าเกิดแดนแอสเวิร์ดเข้ามาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของทีมทางแดนแอสเวิร์ดก็มีความต้องการที่จะร่วมงานกับพอตเตอร์อีกครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันคลิกกันส่วนเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงถ้าเกิดแมนยูได้เดเซบี้เข้ามาคุมทัพตามการคาดการณ์แล้วก็บทวิเคราะห์ที่ฟังกันได้ว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับแล้วก็เป็น กระแสข่าวแบบสีสันนะ MEN ครับก็ได้มีการให้ข้อมูลคล้ายๆกับสื่ออื่นที่มองว่าเดเซบี้เนี่ยก็เป็นที่สนใจของ Manchester United เช่นเดียวกันหลังจากจบซีซั่นแต่ถ้าเกิดเดเซบี้มาจะมีการจัดทัพอย่างไรเกี่ยวกับ11ตัวจริงในช่วงซีซั่นหน้าโดยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่าครับแล้วก็สี่แนวรับก็เชื่อกันได้ว่าแบ็คขวาเป็นเดียโกดัลโลเซนเตอร์ฝั่งขวาเป็นลีวายโควิลแล้วก็เซนเตอร์ฝั่งซ้ายเป็นลิซันโดรมาร์ติเนสแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเอสโตบินันนะฮะที่เชื่อได้ว่าแบ็คซ้ายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็กองหลังตัวกลางเช่นเดียวกันส่วนกองกลางครับก็คือรอสบาร์คลีย์คอบบี้ไมนูนะครับแล้วก็กานาโชบรูโน่รวมไปถึงมิโตมะที่น่าจะเข้ามาเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายในรายของรอสบาร์คลีย์เนี่ยมีข่าวว่าทีมอินิออสเนี่ยมีความต้องการเซอร์จิมก็น่าจะนำตัวเข้ามาให้นะครับนะแล้วก็ส่วนหน้าตัวเป้าก็คือราสมูสฮอยรุนนั่นเองนะครับ11ตัวจริงตามนี้ถ้าเกิดเดเซบี้เข้ามาเป็นการคาดการณ์ย้ำกันก่อนนะครับส่วนข้อมูลจากโรมาโน่กันบ้างโรมาโน่ให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่ากระแสข่าวที่ซีดานมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูต้องมองกันได้ว่าตอนนี้แมนยูยังไม่ได้มีการติดต่อกับทางซีดานแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าว gossip ออกมาจากสื่อของฝั่งฝรั่งเศสก็ตามส่วนในเวลานี้ครับ Manchester United ยังคงสนับสนุนการทำงานของเอริกเทนฮากต่อไปแล้วก็เทนฮากมีโอกาสที่จะได้คุมทัพแมนยูต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าด้วยถ้าเกิดโปรแกรมที่เหลือทางเทนฮากคุมทีมได้ดีเดวิดออสตินครับก็ยังได้มีการระบุเพิ่มเติมเหมือนกันว่าทีมอินิออสยังคงหนุนหลังแล้วก็มองได้ว่าเอริกเทนฮากยังมีศักยภาพในการคุมทัพแมนยูต่อไปได้นะครับวงเล็บนะครับว่าในตอนนี้นะแต่ในอนาคตอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ถ้าเกิดมีการวิเคราะห์เจาะลึกประเมินกันแล้วว่าเทนฮากเข็นไม่ไหวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เหมือนกันครับสถานการณ์ตอนนี้อาจจะหนุนหลังแต่ซัมเมอร์ไม่แน่เหมือนกันมุมมองของเบนเจคอบนะครับนักข่าวคนดังอีกท่านหนึ่งก็ได้มีการคอมเมนต์กันออกมาครับว่าการที่เราจะรับทราบเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่ว่าคนนั้นคนนี้เตรียมที่จะเข้ามาคุมทัพแมนยูเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดทางแมนยูจะได้รับคำตอบเรื่องของกุนซือรายใหม่ว่าจะเป็นใครอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือเป็นเอริกเทนฮากต่อไปเนี่ยต้องรอให้ฝ่ายบริหารของสโมสรเนี่ยมีการแต่งตั้งแบบลงตัวก่อนนะครับตอนนี้มีการแต่งตั้งโอมาเบราดาเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องรอให้แดนแอสเวิร์ดผู้อำนวยการทางกีฬาเจสันวิลค็อกแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเข้ามาให้ครบทุกตำแหน่งก่อนทุกบทบาทก่อนเป็นทีมงานชุดใหม่หลังจากนั้นครับเราก็น่าจะได้รับคำตอบอย่างชัดเจนว่ากุนซือต่อไป ของแมนยูเนี่ยจะเป็นใครหรือจะเป็นเอริก เทนฮากต่อไปก็ต้องรอให้เรื่องของทีมงานนิ่งก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของกุนซือรายต่อไปหรือกุนซือในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็นใครแล้วกันนะครับต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยนะครับนะเร็วๆนี้น่าจะยังไม่ได้รับคำตอบนี่คือข้อมูลจากเบนเจคอบนะครับขณะที่ตามรายงานในเรื่องของแฮร์รี่เคนครับที่แมนยูเนี่ยก็ยังคงมีกระแสข่าว gossip เชื่อมโยงกับแฮร์รี่เคนแบบต่อเนื่องข้อมูลจากแกรมเบลลี่นะครับซึ่งเป็นนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะมีการคอมเมนต์กันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความต้องการเกี่ยวกับการเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่อย่างชัดเจนนะครับซึ่งแฮร์รี่เคนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทีมอินดิออสหรือว่าทีมบริหารชุดใหม่ของแมนยูทางด้านฟุตบอลเนี่ยจะมีการเล็งกันเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนี่คือตัวเลือกในอุดมคติของพวกเขานะครับแล้วก็เชื่อกันได้ว่าทีมงานชุดใหม่น่าจะมีการลองเข้าไปสอบถามดูถึงความเป็นไปได้นะครับแน่นอนครับว่าการย้ายของแฮร์รี่เคนออกจากบาเยิร์นในช่วงเร็วๆนี้น่าจะเป็นเรื่องยากหนึ่งเลยก็คือบาเยิร์นไม่ยอมปล่อยแน่ๆสองก็คือนักเตะยังคงมีความสุขดีกับทางบาเยิร์นแล้วก็เพิ่งย้ายไปนั่นเองนะครับทางทีมอินดิออสรวมไปถึงแมนยูก็รับทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีแต่เราเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ครับแมนยูเนี่ยมีเรื่องของความชื่นชอบในตัวของแฮร์รี่เคนมาอย่างยาวนานแล้วทีมอินดิออสทีมชุดใหม่ก็ชื่นชอบนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันซึ่งการดึงแฮร์รี่เคนเข้ามาอย่างน้อยๆเนี่ยแฮร์รี่เคนก็น่าจะช่วยทีมได้อีกราวๆ 2-3 ปี และก็สามารถเป็นผู้นำของทีมได้นะครับเป็นแข้งซีเนียร์อะไรประมาณนั้นซึ่งการดึงแฮร์รี่เคนไม่ใช่การดึงกันเข้ามาแทนที่ราสมุสฮอยลุนนะครับแต่มองกันได้ว่ามันเป็นการอัปเกรดเกี่ยวกับพื้นที่แดนหน้าซึ่งฮอยลุนสามารถเรียนรู้จากแฮร์รี่เคนได้ด้วยเหมือนกันนะครับในยามลงสนามหรือในยามฝึกซ้อมนะครับและนั่นคือข้อสำคัญที่ราสมุสฮอยลุนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะครับซึ่งภาพรวมแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปครับมันเป็นเพียงแค่มุมมองหนึ่งเท่านั้นที่เชื่อกันได้ว่าแมนยูเนี่ยน่าจะมีการเข้าไปสอบถามดูนะฮะซึ่งก็เป็นเป้าหมายเดิมที่แมนยูสนใจมาแล้วการสอบถามครั้งใหม่ก็ไม่น่าจะผิดแปลกอะไรได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องรอติดตามกันและนักเตะหนึ่งรายครับที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือชูเอาฟิลิกนั่นเองนะครับตามรายงานจากมาก้ามีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีช่องว่างในการเซ็นชูเอาฟิลิกในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากว่าการซื้อตัวไปร่วมทีมแบบถาวรที่บาร์ซ่าเนี่ยมีความต้องการอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับคือบาร์ซ่าเขาก็มีโอกาสที่จะเซ็นถาวรอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบาร์ซ่าดันเป็นว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเราก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องนั้นเป็นอย่างดีนะครับแอตเลติโกมาดริดต้องการค่าตัวอย่างน้อยประมาณ60ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็ทำให้เป็นเรื่องที่ยากลำบากของทางฝั่งบาร์ซ่าเว้นเสียว่าทางบาร์ซ่ากับทางแอตมาดริดจะมีการตกลงขยายสัญญาการยืมตัวไปอีก1ซีซั่นด้วยกันเรื่องนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะขายแบบถาวรมันก็ถือว่าปิดโอกาสไปเลยนะครับทำให้ เรื่องดังกล่าวครับมันเป็นเรื่องของช่องว่างถ้าเกิดแมนยูสนใจในการคว้าตัวโชอาฟิลิกอีกครั้งเหมือนกับในช่วงปีที่ผ่านมารอบนี้แมนยูมีโอกาสมากเลยทีเดียวนะครับก็ต้องรอติดตามกันนะฮะแมนยูเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับโชอาฟิลิกมาโดยตลอดหลายซัมเมอร์หลายซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็อยู่ที่ว่ารอบนี้แมนยูจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดซื้อแบบถาวรเนี่ยราคา 50-60 ล้านปอนด์แมนยูจะยอมไหมนะครับก็ต้องรอติดตามกันและในส่วนของโจชัวคิมมิดนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เราด้วยนะครับตามรายงานจาก HITC ฟุตบอลนะครับมีการระบุว่าโจชัวคิมมิดเป็นที่สนใจของแฟนบอลหลายๆทีมนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากมายนะครับซึ่งก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ Liverpool แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลท็อตแนมสเปอร์ที่ติดตามสถานการณ์โจชัวคิมมิดอยู่นะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่โจชัวคิมมิดมีความต้องการที่จะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ปลายทางก็น่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับนักเตะรายนี้ไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยมีความสุขภายใต้การคุมทีมของโทมัสทุนเคิลสักเท่าไหร่นะครับทำให้การเล่นข่าวในเรื่องของอนาคตของคิมมิดเนี่ยมักจะมีการโยงเรื่องของการย้ายทีมในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันนะฮะซึ่งทำให้เรื่องนี้อาจจะไปเข้าทางหลายๆทีมรวมไปถึง Manchester United ในช่วงซัมเมอร์ก็ได้เหมือนกันซึ่งแมนยูก็กำลังมองหากองกลางรายใหม่อยู่นะครับแล้วก็คิมมิดเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วด้วยนะครับสำหรับกระแสข่าว gossip สุดท้ายครับก็โยงมาที่มิเกลกุนเตเลสนะครับแนวรับฟูลแบ็กของทางคิโรนาครับตามรายงานจากบุนโดเดปอติโวครับมีการระบุออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่กำลังสนใจมิเกลกุนเตเลสแบ็กซ้ายของทางคิโรนานะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะเนื่องจากเรอัล มาดริดเองเนี่ยก็มีออปชั่นเซ็นกับนักเตะรายนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเรอัล มาดริดมีโอกาสมากกว่าแต่ถ้าเกิดเรอัล มาดริดไม่เอามันก็จะเข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทันทีนะครับและที่สำคัญก็คือแมนยูจำเป็นที่จะต้องมีการเสริมแบ็กซ้ายรายใหม่เนื่องจากว่าแบ็กซ้ายตัวหลักอย่างลุคชอมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับถึงแม้ว่ายามที่ได้รับโอกาสฟอร์มจะดีก็ตามไทเรลมาเลเซียฟอร์มก่อนเจ็บก็ไม่ได้ดีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บยาวซึ่งกลับมาก็ไม่รู้จะได้รับโอกาสแล้วก็ฟอร์มการเล่นจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญครับที่จะทำให้แมนยูหาแบ็กซ้ายรายใหม่แล้วก็มิเกลกุนเตเลสเนี่ยถือว่าผลงานส่วนตัวกับทางคิโรนาก็ดีอยู่แล้วนะฮะเป็นส่วนสำคัญของทีมอายุยังน้อยแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรอัล มาดริดจะมีการใช้ออปชั่นซื้อกลับหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ใช้ก็เข้าทางแมนยูที่กำลังมองหาแบ็กซ้ายตัวสดฟอร์มแรงนะครับเล่นเกมรุกได้ดีรายใหม่เข้ามาหรือเปล่าก็คือในรายของกูเตเลสนี่แหละโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ